สวัสดีนะครับ หมอ โต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ยินดีที่ได้พบยินดีที่ได้เจอกับทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 25 กันยายน ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอ โต๊ดกันด้วยนะครับ และหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนมีพลังงานไพ่แรกเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งเดิมๆหรือเป็นฝ่ายเราที่คิดถึงวันเวลาที่เคยมีเขาอยู่เคียงข้างที่เคยมีเขาอยู่เคียงคู่เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงที่กำลังคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่อยากทักทายมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณเป็นพลังงานไพ่การสื่อสารหรือความรู้สึกของคุณกับเขายังสื่อสารในจิตวิญญาณในความรู้สึกที่ยังเป็นห่วงความรู้สึกที่ยังผูกมัดความรู้สึกของคนคุ้นเคยนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหรือการกลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในมุมเดิมของเราความรักที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายที่ไว้ใจเราเป็นฝ่ายที่เชื่อมั่นเราเป็นฝ่ายที่เชื่อใจมันเหมือนความรู้สึกที่เรามอบให้กับเขาไปแล้วในวันนั้นเราอยากให้เขากลับมาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับเราความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขากำลังคิดถึงวันที่เคยพบวันที่เคยเจออยากกลับมาขอโทษกับคุณมีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทุกโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่แก้ไขได้คนที่พลั้งผิดคนที่พลาดไปคนที่ผิดไปการกลับมาปรับความเข้าใจการกลับมาพูดคุยมันเหมือนความรู้สึกของเขาในตอนนี้คิดถึงวันที่เคยดูแลกันและกันวันที่เคยห่วงใยวันที่ทุกข์วันที่เศร้าวันที่เสียใจมีเขาคนนั้นอยู่เคียงข้างคุณในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปมีพลังงานไพ่ Six of Swords วันเวลากาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดในวันนี้ในวันที่ไม่มีเขาในวันที่เขาไม่มีคุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้ในวันที่ไม่มีคุณเขาอยากพบเขาอยากเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านเหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความเป็นผู้นำในตัวคุณเองใจหนึ่งเราก็ยังรักใจหนึ่งเราก็ยังผูกพันอีกใจหนึ่งเราก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกความรู้สึกมันคงตัดยากในความรู้สึกเพราะเรายังห่วงเพราะเรายังรักเพราะเรายังแคร์กับเขาอยู่เราอาจเป็นฝ่ายที่ยังไม่ได้หมดรักแต่เราเป็นฝ่ายที่หมดแรงที่จะก้าวเดินตามเขาไปในวันนั้นในวันนี้มีพลังงานไพ่การที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งคุณไม่สตองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาเพราะกับอดีตที่ผ่านมาเราทำด้วยหัวใจเราทำด้วยความรู้สึกในวันที่เราเลือกที่จะเดินจากเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยเป็นฝ่ายเราที่เดินจากด้วยใจที่มั่นคงด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวของเรามีพลังงานไพ่ Page of Swords เป็นไพ่แห่งการแอบสืบการแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจมีคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือความคิดที่เป็นเด็กหรือเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่กำลังส่องคุณหนักมากอยากรู้เรื่องของคุณว่าคุณเป็นยังไงหรือเขากำลังวางเล็กๆที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานหรือเป็นพลังงานให้การจัดระเบียบการวางแบบแผนคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมและความรักความเท่าเทียมในความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่สัญญากับใครแล้วคุณทำตามข้อตกลงทำตามคำสัญญาหรือมีคนที่เคยผิดสัญญากับคุณคิดถึงวันที่เราเคยสัญญาว่าจะดูแลกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้าในยามเสียใจเราจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยการมีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่ความห่างไกลคนที่ห่างไกลคนที่ต่างกันโดยระยะทางใจตอนนี้เขาอยู่ใกล้คุณหรือมีคนที่อยากเดินหน้าก่อน take action กับคุณก่อนติดต่อคุณก่อนง้อคุณก่อนหรือการที่เดินทางไปพบเดินทางที่จะไปเจอหรือเขาอยากให้คุณมาหาเขาเขาอยากพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง Four of Swords เป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับความนิ่งความเฉยชาทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนไปว่าคุณคงไม่เหมือนเดิมแล้วในตอนนี้เขาอ่านใจคุณไม่ออกเขาอยากอ่านใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งคุณบอกไม่ต้องอ่านใจคุณคุณรักใครคุณทำด้วยความชัดเจนคุณทำด้วยความจริงใจคุณแคร์ใจและความรู้สึกคนที่เคยมีอีโก้ในวันนั้นกลับมายอมพ่ายแพ้คุณในวันนี้ยอมพ่ายแพ้หัวใจยอมพ่ายแพ้กับความรู้สึกของคุณที่เรายังผูกมัดการกลับเข้ามาแล้วลดอีโก้กลับมาปรับความเข้าใจและการพูดคุยซึ่งกันและกันความรู้สึกของคุณยังเป็นความรู้สึกระหว่างคุณกับเขายังเป็นความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ยังผูกมัดซึ่งกันและกันอยู่ในวันนี้มีคนที่เหมือนความรู้สึกของเขาเขากำลังฝากความคิดถึงไปกับความรู้สึกที่กับสายลมช่วยพัดพามันเหมือนความรู้สึกที่คุณกับเขาจิตที่ยังผูกพันและจิตที่ยังผูกมัดที่ยังมีความรู้สึกเกี่ยวกันอยู่นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่า ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่ The Fool นะ The Fool คือพลังงานไพ่คนที่ไม่มีเป้าหมายหรือคนที่ไม่เคยให้สถานะคุณในวันนั้นหรือเขากำลังเดินที่ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณมันเหมือนทุกเส้นทางเดินนี้มันช่างเหมือนเหวลึกที่เขาก้าวไปไม่รู้ทิศทางของเขาเขาอยากมีคุณอยู่ในเส้นทางของเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเขาไปพบเจอคนที่ไม่ได้แคร์เขากำลังได้รับบทเรียนและได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาการกระทำร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาสุขมาทุกข์มาเศร้ามาพลัดพรากมาผิดหวังมาเสียใจมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานไพ่ Knight of Swords ความร้อนรนความร้อนใจคุณอ่ะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจคุณกลัวใจคุณไม่ให้โอกาสกลัวใจคุณไม่เปิดรับในสิ่งที่เขาเคยกระทำผิดเขารู้ว่าในสิ่งที่ผ่านมาเขาทำผลแห่งการกระทำที่ไม่ดีไว้คุณตั้งมากมายคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือเปล่าเห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการเขาในวันนั้นเขาเป็นฝ่ายที่กำลังคิดอยู่ในตอนนี้ว่าเขาโชคดีขนาดไหนที่มีคนที่เข้าใจคนที่แคร์ใจคนที่แคร์ความคิดคนที่แคร์ความรู้สึกคนที่แคร์จิตใจของเขามีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกันไปหรือการที่เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์แบบไหนมันเหมือนเขากำลังหาวิธีที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่รักคนที่แคร์เขาพร้อมที่ปกป้องกับคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับความรู้สึกของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์และเขาจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนที่เขารักมีพลังงานให้ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากการกินไม่ได้การนอนไม่หลับมันเหมือนข่มตาหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นมันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกเล่าเรื่องทั้งความฝันเล่าเรื่องทั้งความหวังเล่าเรื่องทั้งสิ่งที่ตั้งใจ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้การคิดได้เป็นพลังงานไพ่การอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปทุกคนพลาดได้ทุกคนพังได้ทุกคนเผลอได้แต่การที่กลับเข้ามาแล้วแก้ไขพูดในความเป็นจริงและพูดในความชัดเจนมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปมีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญใจตอนนี้เขามีความมั่นคงในความรู้สึกในตอนนี้เขาอยากดูแลคุณเขาอยากทำเพื่อคุณเขาอยากมีคุณอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่การเติมเต็มเป็นพลังงานไพ่ความห่วงใยก็ได้นะหรือการกลับมาขอโอกาสและการง้อตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าใจในความรู้สึกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์ความรู้สึกของคุณมากขึ้นเขาจะตามตื้อคุณเขาจะตามง้อคุณเขาจะตามวิงวอนเขาจะตามอ้อนวอนคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบ การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำของเขามีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่ความเจ็บปวดมันเหมือนกับการที่เขากำลังเจ็บปวดในวันนี้ทำไมเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่ห่วงใยคนที่แคร์เขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นนะมีพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกทำไมเขาถึงอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำผิดกับคุณเขาทำไม่ดีกับคุณไว้ตั้งมากมายมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้เขากำลังลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความคิดในวกวนในความคิดของเขาเขายังหลุดพ้นออกจากคุณไม่ได้เขาต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณแล้วมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่ปากแข็งคนที่พูดไม่ตรงกับหัวใจความรู้สึกและในหัวใจของเขาในตอนนี้เขาจะพูดถึงความรู้สึกและพูดถึงความเป็นในจิตใต้สำนึกของเขาว่าเขาสำนึกผิดว่าเขาจะดูแลคุณว่าเขาจะเอาใจใส่คุณ Queen of Wands เขารู้นะว่าคุณรู้ถึงความคิดว่าคุณรู้ถึงความรู้สึกว่าคุณรู้ถึงคำพูดโกหกในวันนั้นคุณเป็นคนที่ให้อภัยเขาได้แต่ตอนนี้เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณบ้างในสิ่งที่คุณเคยให้อภัยเขาจะไม่ผิดสัญญาเขาจะไม่ผิดข้อตกลงกับคุณอีกเขาขอสัญญากับคุณด้วยความรักด้วยความผูกพันด้วยความจริงใจนะเขาไม่อยากให้คุณนิ่งเขาไม่อยากให้คุณเฉยไปเขาอยากให้คุณพูดคุยกับเขาเขาอยากถามใจของคุณว่ายังมีช่องว่างให้เขาเข้าไปในความรู้สึกของคุณหรือเปล่า Three of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การที่การความเสมอต้นความเสมอปลายกว่าจะเริ่มรักกว่าจะเริ่มผูกพันกว่าจะเริ่มไว้ใจกว่าจะเริ่มดูแลมันมีพลังงานไพ่การความทรงจำดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Knight of Cups Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมายไปด้วยกันในวันนั้นคุณกับเขาเคยวางแบบแผนเคยวางเป้าหมายไว้ด้วยกันแต่มีคนที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตื่นรู้และกำลังหลุดพ้นออกจากคนคนนั้นที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยเขาจะกลับมาดูแลคุณให้มากกว่าเดิมให้มากกว่าให้ดังสมที่คุณให้โอกาสและสมดังที่คุณให้อภัยกับเขานะมีพลังงานไพ่การวางแบบแผนการพูดคุยไปด้วยกันในตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะพิชิตใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขา มีพลังงานไพ่ใน Six of Cups คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานคิดถึงเรื่องเก่าภาพความทรงจำเก่าๆยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ในความคิดของเขาหรือคุณกับเขายังมีของที่แลกแทนใจความรู้สึกหัวใจที่เคยแลกกันไว้มีพลังงานไพ่การเห็นคุณค่าในหัวใจซึ่งกันและกันในค่ำคืนนี้มีคนที่อยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากเขาโหยหาคุณมากนะมีพลังงานไพ่การพลิกและความรู้สึกต่างๆที่ไม่คาดคิดการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจเขาจะเคลียร์ทุกปัญหาเขาจะเคลียร์ทุกประเด็นเขาจะเคลียร์ทุกเรื่องราวหรือตอนนี้เขากำลังทุกข์เองเศร้าเองเสียใจเองผิดเองทุกข์เองมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้เขากำลังเคลียร์ปัญหาให้เรื่องราวมันชัดเจนนะมีพลังงานไพ่ใน Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่3ดาบ3ดาบคือพลังงานไพ่ความผิดหวังความเสียใจการทิ่มแทงใจในวันนั้นเจ็บปวดในวันนี้มันเหมือนการที่เขากำลังเจ็บปวดในคำพูดคำจาที่เขาใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีไว้กับคุณนะมันเหมือนเขากำลังได้รับบทเรียนและกำลังได้รับวิบากกรรมที่เขาทำไว้มีพลังงานไพ่10ไม้เท้าเพราะมีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่10ถ้วยการดูแลของคุณมีไพ่พลังงานไพ่จัดเมนเป็นไพ่ของผลการที่กระทำมีพลังงานไพ่การวนกลับอยากกลับมาแก้ไขในการกระทำของเขาในตอนนี้ Justice นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาวันที่เปลี่ยนแปลงใจที่เปลี่ยนไปในวันนั้นกลับมาเปลี่ยนแปลงรักคุณมากในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขได้ในวันที่เราได้มาพบในวันที่เราได้มาเจอในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอนะการดูแลความรักคือการไว้ใจและการเชื่อใจและการให้ใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์มีพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles มีพลังงานไพ่การติดต่อการทักทายการพูดคุยในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเคลียร์ใจอยากกลับมาพูดคุยอยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้างบอกความว่าเขารักคุณเขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำลงไปอยากมองตาคุณอีกครั้งหนึ่งหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรักเขาอยากมองตาคุณให้นานๆในความรู้สึกที่อยากให้คุณเห็นในความรู้สึกก้นลึกบึ้งของหัวใจของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Emperor มีพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันแล้วให้รักษาใจของคนที่รักไว้อาจจะไม่ได้พบเจอกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยอีกแล้วความรักตอนนี้เขายังผูกมัดเขายังพันธนาการเขายังไปไหนจากคุณไม่ได้เพราะยังมีการที่ยังต้องโคจรมาเจอกันยังไม่หมดผลวิบากกรรมร่วมกันที่ต้องมาพบที่ต้องมาเจอซึ่งกันและกันนะโชคชะตาและวันเวลาการเวลาคุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาและคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจในทุกๆอย่างแห่งโชคชะตาเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นเรามีสิทธิ์ที่จะตั้งใจ จะทำในสิ่งที่เราหวังทำในสิ่งที่เราตั้งใจเขากำลังคิดว่าคุณคือความรักและคุณคือความรักที่เขาขาดหายไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นของคุณเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกและในหัวใจของเขาในตอนนี้นะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณ มีพลังงานไพ่10ดาบ10ดาบคือความเจ็บเราไม่อยากเสียใจอีกเราไม่อยากเจ็บอีกเราไม่อยากเจ็บกับพฤติกรรมเดิมๆกับสิ่งเดิมๆกับสิ่งเก่าๆนะมันเหมือนความรู้สึกของเรากำลังกลับมาเด็ดเดี่ยวว่าเราจะเลือกในเส้นทางเดินไหนถ้ากลับเข้ามาแล้วผิดสัญญาอีกผิดข้อตกลงอีกเราก็ไม่อยากที่จะให้อภัยกับเขาคนนั้นการช่วยเหลือการดูแลหรือสำหรับบางท่านมีการที่เขากลับมาขอความช่วยเหลือยังมีพลังงานให้การดูแลและการห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่มีคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันโอกาสที่มีไว้คนไขว่คว้าและโอกาสที่มีไว้คนเห็นค่าโอกาสในตอนนี้เราจะเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกในโอกาสต่างๆของเราหรือเขารู้สึกถึงความน้อยน้อยเหลือเกินที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์การมีกำแพงของคุณการปิดกั้นของคุณสำหรับบางท่านมีการที่เริ่มที่จะปล่อยและเริ่มที่จะเดินจากในวันที่เราเริ่มที่จะเดินจากในวันที่เราเริ่มที่จะถอยไปมีคนที่กลับมายื้อมีคนที่กลับมารั้งมีคนที่จะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะคุณคือเหรียญที่มีค่าเพราะคุณคือสิ่งที่มีค่าเขาโชคดีที่สุดที่ได้พบที่ได้เจอคุณน่ามีพลังงานไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาการเรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับตัวของเราเองเรามีประสบการณ์แล้วเรามีความรู้สึกเรามีจิตใจเรามีความรักเรามีความผูกพันแต่การที่เราจะไว้ใจหรือการที่เราจะให้ใจกับคนที่เรารักและคนที่เขาคนนั้นต้องรักและด้วยความจริงใจกับเรามีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความพัฒนาการเป็นไพ่แห่งการเป็นไพ่ของกิเลสได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ความรักความโลภความโกรธความหลงมีคนที่แอบหึงมีคนที่แอบหวงมีคนที่ส่องคุณหนักมากเขาไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะเขารู้ว่าในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณนี้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินเขากลับมาคราวนี้เขาคลั่งรักคุณหนักมากเอาใจใส่คุณแคร์ใจคุณแคร์ความรู้สึกคุณแคร์ความคิดของคุณมีพลังงานไพ่ Eight of Wands Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่มีพลังงานไพ่เส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราวทุกการกระทำคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและทางเดินในตัวคุณเองเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวและในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาแอบหวังที่จะกลับไปง้อคุณและให้คุณให้อภัยและให้คุณให้โอกาสเขากำลังมองถึงสถานการณ์ในวันนี้อยู่นะในวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เขาจะจบลงอยู่ที่คุณในทุกวินาที และทุกลมหายใจเข้าออกของเขามีแต่คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใยความผูกพันการดูแลว่าความจริงใจ การใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยความลับไม่มีในโลกการยอมรับกับความรู้สึกเขายอมรับผิดในทุกอย่างเขายอมรับผิดในทุกเรื่องเขายอมรับผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปขอเพียงให้เขาได้พบขอเพียงให้เขาได้เจอขอเพียงให้เขา ได้พูดคำว่าเขารักและเขารักคุณมากในค่ำคืนนี้มีคนที่อยากฝากความรู้สึกและหัวใจของเขามีแต่คุณนะครับ หมอ โต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอ โต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ